คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันช่างไม่แฟร์เลยสักอย่าง บางคนเกิดมาพร้อมทุกอย่าง มีพร้อมทั้งครอบครัว ความรัก ฐานะ โอกาส แต่เรานี่สิ ต้องเริ่มจากศูนย์ บางทีก็ติดลบ แถมไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน มันก็ยังเหมือนเดินอยู่กับที่ เหนื่อยแต่ไม่ได้อะไรกลับมา เคยไหมคะ รู้สึกเหมือนจักรวาลไม่เห็นเราเลย ทั้งที่เราขอ เราอ้อนวอน เราภาวนา เราพยายามคิดดี ทำดี พูดดี เราอดทนมานานมากๆแล้ว แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ขยับ ไม่เขยื้อน ไม่เปลี่ยน ไม่เป็นดั่งใจ เราเลยเริ่มคิดว่า หรือว่าเราโชคร้าย จักรวาลไม่รักเรา หรือเราเกิดมาเพื่อแพ้ให้กับทุกอย่าง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้า The Key อยากจะบอกคุณว่า มันไม่ใช่แบบนั้นล่ะ เราอยากจะบอกว่านี่คือกระจกบานใหญ่ที่จะสะท้อนความจริงบางอย่างในชีวิตคุณแบบจังๆ คุณไม่ได้แพ้โชคชะตา แต่คุณยังไม่เข้าใจเงื่อนไขของจักรวาลต่างหาก เงื่อนไขของจักรวาลมันไม่ใช่เรื่องแฟร์หรือไม่แฟร์ เพราะจักรวาลไม่ได้มีอารมณ์ร่วมกับมนุษย์เหมือนที่เราคิด ไม่ได้แคร์ว่าเราจะเป็นคนดีหรือไม่ดี ไม่ได้ตัดสินว่าใครสมควรหรือไม่สมควร แต่จักรวาลจะสะท้อนกลับพลังงานทุกอย่างที่เราส่งออกไปค่ะ คุณลองนึกภาพดูง่ายๆเลยนะคะ จักรวาลเหมือนกระจก แต่เป็นกระจกเวทมนต์ที่สะท้อนความจริงภายในของเราออกมาเป็นความจริงภายนอก ถ้าภายในเรามีแต่ความกลัว ความรู้สึกด้อยค่า ความไม่เชื่อมั่น โลกภายนอกก็จะสะท้อนผู้คน เหตุการณ์ สถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น ซ้ำๆซ้ำๆ และก็ย้ำๆเหมือนเดิม เอาจริงๆนะคะ จักรวาลไม่เคยลงโทษคุณเลย จักรวาลไม่ได้เลือกว่าใครดีใครเลว แต่จักรวาลตอบสนองพลังงานที่คุณแบกอยู่ คุณอาจจะบอกว่า ฉันทำดี ทำบุญ รักษาศีล นั่งสมาธิ สวดมนต์ทุกวัน ช่วยเหลือคนอื่น แต่ในใจลึกๆ คุณยังรู้สึกขาด ยังรู้สึกไม่พอ ยังรู้สึกโดดเดี่ยว ยังรู้สึกว่าชีวิตต้องได้การยอมรับ ต้องได้รัก ต้องได้บางอย่างจากคนอื่น เพื่อได้รู้สึกมีค่า ลองนึกภาพดูนะคะ สมมติว่าคุณแต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อ พูดจาดี ยิ้มแย้ม ยิ้มหวาน ช่วยเหลือคนอื่น แต่ข้างในคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีใครรัก จักรวาลไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่คุณพยายามเป็น แต่จักรวาลสะท้อนกลับสิ่งที่คุณเชื่ออยู่ลึกๆว่าคุณเป็นค่ะ และนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแพ้โชคชะตา เพราะคุณไม่เข้าใจว่าเงื่อนไขของจักรวาลไม่ใช่การทำดีแบบผิวเผิน แต่คือพลังข้างในที่คุณต้องเปลี่ยนแปลง นี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมคนดีถึงโดนทำร้าย ทำไมคนที่รักจริงถึงเจ็บหนักที่สุด ทำไมคนที่ให้เยอะที่สุดถึงโดนเทง่ายที่สุด ทำไมคนที่พยายามมากที่สุดถึงดูเหมือนไม่เคยไปถึงไหนเลย เพราะคนดีจำนวนมากมีรากฐานของความกลัวฝังอยู่ลึกๆ กลัวไม่ดีพอ กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวโดนทิ้ง พวกเขาก็เลยพยายามเป็นคนดีแบบแลกเปลี่ยน หวังว่าถ้าฉันดีมากพอ โลกจะเห็นคุณค่าของฉัน หวังว่าถ้าฉันยอมมากพอ ความรักจะไม่ทิ้งฉันไป แต่ขอโทษนะคะ จักรวาลไม่เคยเห็นค่าความดีแบบกลัวๆแบบนั้นเลยค่ะ จักรวาลเห็นแค่ว่า นี่คือคนที่ยังไม่รักตัวเองพอ และถ้าคุณยังไม่รักตัวเอง พลังงานของคุณจะส่งสัญญาณว่า ฉันยังไม่คู่ควร ฉันยังต้องรอการยอมรับ ฉันยังต้องทำอะไรอีกมากเพื่อจะมีความสุขได้ จักรวาลก็เลยส่งบททดสอบให้คุณเจอคนที่ไม่เห็นค่าคุณ เจอสถานการณ์ที่บีบให้คุณต้องถามตัวเองว่า แล้วฉันจะเลือกตัวเองได้หรือยัง จนกว่าคุณจะเลิกขอจากโลกภายนอก แล้วหันมานั่งนิ่งๆกับตัวเอง และรู้ว่า แค่เป็นตัวฉันก็พอแล้ว คุณเคยไหมคะ รักใครสักคนแบบทุ่มสุดหัวใจ แต่สุดท้ายเขาก็เดินจากไปเหมือนไม่เห็นคุณค่าของเราเลย แล้วคุณก็โทษโชคชะตา โทษว่าเราคงไม่ใช่คนที่คู่ควรกับความรัก แต่คุณลืมมองไปหรือเปล่าว่า ลึกๆแล้วคุณไม่เคยเชื่อว่าตัวเองมีค่าเลยต่างหากค่ะ คุณไม่เคยเชื่อว่าคุณคู่ควรได้รับความรักดีๆ คุณเลยเผลอเลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่คู่ควรตลอดเวลา นี่แหละค่ะ คือพลังงานที่คุณส่งออกไปแบบไม่รู้ตัว และจักรวาลก็แค่สะท้อนสิ่งนั้นกลับมาให้คุณเห็นชัดขึ้น และมันจะสะท้อนซ้ำๆจนกว่าคุณจะรู้ตัว นี่ไม่ใช่การลงโทษนะคะ แต่มันคือบทเรียน เหมือนครูที่ยื่นข้อสอบให้เราทำซ้ำๆจนกว่าเราจะผ่าน เงื่อนไขของจักรวาลคือแบบนี้เลยค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องดีพร้อม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนบวกตลอดเวลา แต่คุณต้องซื่อสัตย์กับความจริงในใจตัวเอง ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องแกล้งรักตัวเอง แต่จงยอมรับก่อนว่า ลึกๆแล้ว เรากำลังกลัวอะไร เรากำลังรู้สึกอะไร เพราะแค่คุณตื่นรู้เท่านั้นแหละค่ะ พลังของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว และพอพลังของคุณเปลี่ยน โลกทั้งใบก็จะเปลี่ยนตามคุณ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าทำไมเรายังดึงดูดแต่ความล้มเหลว ความรักที่ผิดหวัง ลองหยุดแล้วก็ถามตัวเองว่า เรายังเชื่ออยู่ลึกๆว่า เราไม่ดีพออยู่หรือเปล่า เรายังรู้สึกผิดกับอดีตหรือเปล่า เรายังโทษตัวเองอยู่ใช่ไหม พอเราตอบคำถามพวกนี้ได้อย่างซื่อสัตย์ จักรวาลจะเริ่มตอบสนองเราต่างออกไปทันทีค่ะ ความรักจะไม่ใช่การวิ่งไล่ แต่จะเป็นการดึงดูด ความสำเร็จจะไม่ใช่แค่การฝืนฝ่า แต่คือการสอดคล้อง เงื่อนไขของจักรวาลมันไม่ซับซ้อนเลยค่ะ แต่มันไม่ปราณีกับการหลอกตัวเอง และนั่นแหละค่ะ มันถึงดูโหดร้ายกับหลายคน เพราะเรายังอยู่ในยุคที่ใครๆก็ชอบบอกว่า เราต้องบวก ต้องสู้ ต้องไม่ยอมแพ้ จนเราลืมฟังเสียงในใจว่า เราเหนื่อยนะ เราเศร้านะ เรากลัวนะ คุณไม่ต้องชนะทุกอย่างเพื่อที่จะสมควรได้รับความสุข คุณไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่น เพื่อจะได้รับโอกาส คุณแค่ต้องยอมรับว่า เราก็แค่มนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเรียนรู้เหมือนคนอื่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณค่ะ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อคุณ จักรวาลไม่ได้ใจร้ายเลย แต่แค่ตรงไปตรงมา และบางครั้งมันต้องยอมให้คุณพัง เพื่อที่คุณจะได้กลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงเสียที ขอแค่คุณไม่หนีอีกแล้ว ไม่หนีจากแผล ไม่หนีจากความจริง ไม่หนีจากใจตัวเอง คุณจะเริ่มเข้าใจเงื่อนไขของจักรวาลนี้ และคุณจะไม่รู้สึกว่าแพ้อะไรอีกเลย ไม่มีใครแพ้โชคชะตา มีแต่คนที่ยังไม่เข้าใจมันก็เท่านั้นเอง จงจำไว้นะคะว่า คุณไม่ได้แพ้ชีวิตหรอก คุณแค่ยังไม่ได้หยุดหนีพลังงานของตัวเอง คุณยังโทษกรรมเก่า ยังโทษคนอื่น ยังโทษพ่อแม่ ยังโทษสังคม ยังโทษอดีต ยังโทษโชคชะตา ทั้งที่จริงๆแล้วคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงมันได้หมดเลย ถ้าคุณกล้าพอที่จะกลับมาดูพลังงานที่คุณส่งออกไปในทุกๆวัน แล้วเปลี่ยนมันจากความขาดไปสู่ความเต็ม จากความกลัวไปสู่ความเชื่อ จากการขอไปสู่การให้ แล้ววันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า จักรวาลไม่ได้ใจร้ายเลยค่ะ จักรวาลรักคุณมาก มากจนยอมให้คุณเจ็บซ้ำๆเพื่อให้คุณตื่น เหมือนกับพ่อแม่ที่ปล่อยให้ลูกล้มเอง เพราะถ้าพ่อแม่ช่วยพยุงให้ลูกลุกยืนตลอดเวลา ลูกจะไม่รู้จักลุกด้วยตัวเองเลย แต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหยื่อของพลังงานอีกต่อไป คุณไม่ต้องแบกอดีต คุณไม่ต้องทำตัวดีแบบกลัวๆ คุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับใจตัวเอง แล้วเลือกใหม่อีกครั้ง เลือกอะไร เลือกที่จะรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข เลือกที่จะไม่ยอมอีกต่อไปกับคนที่ไม่เห็นค่า เลือกที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ไม่ต้องเล่นบทบาทใครอีกต่อไป เพราะจักรวาลจะตอบสนองคุณในทันที เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนพลังงานของคุณเองค่ะ ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากฟ้า แค่คุณเปลี่ยนความเชื่อข้างใน ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนตามทันทีค่ะ นี่แหละค่ะ คือพลังของการเข้าใจเงื่อนไขของจักรวาล ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่มันคือความจริงที่วิทยาศาสตร์ก็เริ่มยืนยันแล้วว่า พลังงาน ความเชื่อ ความคิด ล้วนส่งผลต่อความเป็นจริงของเรา จิตวิทยาก็บอกว่า คนเราจะดึงดูดสถานการณ์ที่ตรงกับความรู้สึกลึกๆ ที่เรามีต่อตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า คุณจะเจอแต่คนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกไม่ปลอดภัย คุณจะอยู่ในสภาวะหวาดกลัวตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า ฉันคู่ควรกับรักดีๆ โดยไม่ต้องพยายามมากมาย ฉันมีคุณค่าแม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จ ฉันให้อภัยตัวเองในทุกอย่างที่เคยผ่านมา แล้วคุณจะเริ่มเปลี่ยนสนามพลังงานและจักรวาลก็จะเปลี่ยนทุกอย่างให้คุณเห็นเอง ไม่ใช่ด้วยการบังคับ แต่ด้วยความรักค่ะ เพราะคุณไม่ได้แพ้โชคชะตาเลย คุณแค่ยังไม่รู้ว่าคุณคือผู้สร้างโชคชะตานั้นเองมาตลอด ขอเพียงคุณหยุดแล้วฟังเสียงข้างใน คุณจะรู้ว่าชีวิตคุณยังไปได้อีกไกลแค่ไหน ถ้าคุณเลิกกลัวแล้วก็เริ่มเข้าใจเงื่อนไขของจักรวาลจริงๆ ขอบคุณที่ฟังจนถึงตรงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้รู้สึกเบาลง ไม่รู้สึกผิดกับอดีต ไม่รู้สึกด้อยไปกว่าคนอื่น ไม่ต้องพยายามเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองอีกแล้ว จักรวาลรักคุณอยู่เสมอ แม้ตอนที่คุณไม่รักตัวเองเลยด้วยซ้ำ และถ้าคลิปนี้นะคะ ช่วยเยียวยาหัวใจคุณได้ และสะเทือนอะไรบางอย่างในหัวใจคุณ อย่าหยุดไว้แค่ตัวเองนะคะ แชร์ต่อให้ใครบางคนที่คุณรัก คนที่คุณอยากให้เขาตื่น คนที่คุณไม่อยากให้เขาเจ็บอีกต่อไป คนที่กำลังรู้สึกเหมือนแพ้โลกใบนี้อยู่ ขอให้คุณช่วยปลุกคนที่คุณรักให้ตื่นไปด้วยกัน อย่ารอจนเขาหมดแรง ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน อย่าลืมคอมเมนต์เล่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ให้เราได้ฟัง และเราจะส่งพลังงานดีๆ กลับไป หรือกดติดตามช่อง The Key ไว้สำหรับเพื่อนร่วมทางใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับฟัง เพราะเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรสายจิตวิญญาณทุกท่านที่สนับสนุน The Key มาตลอด ทั้งทางช่อง YouTube และ Facebook Fanpage ทั้งการติดตามและการสนับสนุนกำลังใจพิเศษ ด้วย Super Thanks และก็การสมัครสมาชิก คุณคือแสงหนึ่งที่สำคัญในจักรวาลนี้ และขอให้คลิปนี้เป็นกุญแจเล็กๆ ที่เปิดประตูให้คุณ หรือว่าใครบางคนได้ตื่นขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณที่ยังเชื่อในความเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ยังศรัทธาในพลังของหัวใจตัวเอง เราจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป แสงจากจักรวาลส่งถึงคุณเสมอ เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ เรารักคุณเสมอ จักรวาลก็เช่นกัน ด้วยรักและปรารถนาดี คลิปนี้ The Key ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ